เมื่อเมืองพยัคฆ์ต้องการผู้พิทักษ์
เปิดตัว อ่า
ก่อนทานอาหารเราก็เรียกความสนุกเฮฮากันก่อนนะครับผมเพราะเราเชื่อว่าการสร้าง อารมณ์ดีต่อกันมันคือที่สุดแล้วจริงๆนี่ส้มตำปลาของยังที่เด็ดสั่งได้เลยครับผม
ก่อนส่งต้องเรียกความฮาก่อนนะครับผม
นี่ดูดูดูครับดูดูดูความร้ายของมันนะครับ
และนี่คือความเร็วจากการส่งเรา Truck Delivery
อันนี้เป็นตัวอาหารที่เราต้องการพิสูจน์ว่าเราส่งเร็วส่งทันเวลานะครับผม ถัดไปถัดไปนี่อาหารเกือบร้อยเมนูบิวกันต่อเนื่องครับผมตรงนี้ต้องอารมณ์ดีครับอย่าไปเครียดนะครับราคาเป็นหลัก สิบถึงหลักร้อยเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใน สั่งสนุก สั่งง่ายสนุกที่สำคัญเอาใจเก่งนะครับและเปิดเก้าโมงนะครับถึงสามทุ่ม แล้วก็ต่อไปคือ นั่งได้ครับเพลงเพราะอร่อย นี่นะครับแล้วก็ความเท่เราต้องไว้ก่อนครับอารมณ์อารมณ์ดีส่งพลังบวกและนี่คือต้มปลาแซ่บคาเฟ่นะครับผมและมอบความอร่อยเพื่อคุณได้ไม่รู้จบ ส่ง love ให้ทุกวันจัดไปดี